สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้คำสั่ง RANK นะครับในการหาอันดับของข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ซึ่งการใช้คำสั่ง RANK นั้นก็คือ เพื่อใช้ในการหาว่าข้อมูลที่เราต้องการอยู่ในลำดับที่เท่าใดนะครับ วิธีการอย่างไรเราไปติดตามกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามายัง Microsoft Excel แล้วนะครับ เราต้องการที่จะหาลำดับข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับ ได้เตรียมไว้มีทั้งหมด 10 ข้อมูลนะครับ เป็นคะแนน ของนักเรียนนะครับ ในวิชาหนึ่ง ซึ่งมี 10 คนมีคะแนนดังนี้นะครับ เรียงไว้ในแถบสีเหลืองนะครับ เราต้องการจะหาว่าคนที่สอบได้ 60 คะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง RANK ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ก่อนที่จะใช้คำสั่งหรือว่าฟังก์ชัน Excel เราก็เท่ากับได้เลยนะครับ RANK ได้เลยนะครับ RANK จะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้ทั้งหมดเลยครับ วงเล็บเปิด เสร็จแล้วก็จำนวนตัวเลขที่เรารู้อยากรู้ว่าอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ 60 นะครับ ใส่คอมมาปิดไว้ ลำดับของข้อมูลนะครับจาก C ซึ่งคือตัวนี้นะครับ C2 ถึง 41 C2 จุด 2 จุดนะครับ ถึง C 11 ก็คือลำดับข้อมูลถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีข้อมูลจำนวนมาก เราก็ใส่ไปตามข้อมูลเราเลยนะครับ ต่อท้ายตรงนี้ครับ จากตรงนี้ถึงตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็คือ C2 ถึง 41 นะครับ ผมก็จะใส่ตามนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด จากนั้นก็กดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวสียมก็ตัดออกได้ ก็จะได้ข้อมูลเลข 4 นะครับ ซึ่งก็จะสรุปได้ว่าคนที่ได้คะแนน 60 คะแนนตรงนี้นะครับ อยู่ในลำดับที่ 4 นะครับ ของข้อมูลจำนวน 10 ข้อมูลตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการที่ใช้คำสั่ง RANK นะครับแบบง่ายๆนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปจัดลำดับข้อมูลได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ